ก็มีพี่ๆนะครับถามเข้ามานะครับว่าเรื่องของการเปลี่ยนทองเนี่ยถ้าเราไปเปลี่ยนในช่วงของตอนที่ทองขึ้นนะครับกับช่วงที่ทองลงเนี่ยมันแตกต่างกันหรือเปล่านะครับไปเปลี่ยนช่วงที่ทองลงเนี่ยมันจะคุ้มกว่าหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาเจาะลึกเรื่องของการคำนวณราคาเปลี่ยนทองนั่นเองนะครับว่าเราควรจะเปลี่ยนช่วงไหนมันถึงจะคุ้มที่สุดนะครับทั้งการเปลี่ยนทองรูปพรรณและการเปลี่ยนทองแท่งด้วยนะครับว่าการเอาทองแท่งมารวมเป็นก้อนเดียวอะไรอย่างนี้เนี่ยมันคุ้มจริงหรือเปล่าหรือว่าไม่ควรทำนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเซียนทองคำนะครับรายการที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับทองคำที่ตรงไปตรงมาที่สุดนะครับช่องของผมนะครับก็จะเป็นเหมือนกับห้องสมุดทองคำนะครับเวลาที่จะเข้าไปซื้อขายตามร้านทองนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาดู playlist ที่ผมตั้งเอาไว้ก่อนได้นะครับว่าเราจะเข้าไปซื้อขายทองแท่งทองรูปพรรณเนี่ยเราควรจะรู้อะไรก่อนนะครับผมก็ได้ทำเอาไว้หมดแล้วนะครับก็คิดว่าครอบคลุมเกือบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อทองใหม่นะครับการขายทองเก่าการเปลี่ยนทองการออมทองหรือการหลอมทองอะไรต่างๆเนี่ยเราจะไปทำรายการไหนก็อย่าลืมเข้าไปดูใน playlist ผมก่อนได้นะครับจะได้ทำการซื้อขายได้อย่างคุ้มค่าที่สุดนั่นเองนะครับผม สำหรับเรื่องของการเปลี่ยนทองนะครับก็การเปลี่ยนทองเนี่ยจริงๆมันก็คือการเอาราคาทองใหม่ไปลบตัวราคาทองเก่านั่นแหละนะครับซึ่งตัวทองใหม่เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีค่ากำเนิดที่มันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับผมในแต่ละร้านนะครับก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับแต่ส่วนตัวที่มันต่างกันจริงๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวทองเก่ามากกว่านะครับที่เขาจะตีราคาให้เราเท่าไหร่นะครับ ซึ่งพี่ๆหลายคนเนี่ยอาจจะยังสับสนอยู่นะครับว่าตัวของการเปลี่ยนทองเนี่ยกับการที่เราไปขายแล้วค่อยมาซื้อใหม่เนี่ยอะไรเนี่ยมันจะคุ้มกว่ากันนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าการเปลี่ยนทองกับขายแล้วซื้อใหม่เนี่ยครับมันจริงๆมันคืออันเดียวกันนะครับผมการคำนวณเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับก็คือเอาราคาทองใหม่เนี่ยลบตัวของทองรูปพรรณเก่าของเรานั่นเองครับก็จะออกมาเป็นค่าเปลี่ยนทองนะครับแต่การที่การเปลี่ยนทองเนี่ยนะครับการเปลี่ยนทองเนี่ยมันมีโอกาสที่จะคุ้มกว่าที่เราขายเราซื้อใหม่เนี่ยเพราะว่าการเปลี่ยนทองนะครับทางร้านเนี่ยนะครับเขาจะตีตัวของทองเก่าเนี่ยให้มีมูลค่าที่มันสูงกว่านั่นเองนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราไปขายคืนทองเฉยๆคือขายขาดเลยเนี่ยนะครับเขาจะหักเราอยู่ที่ประมาณสัก 5% ขึ้นไปนะครับก็แล้วแต่ร้านบางร้านก็อาจจะหัก6หัก 7% นะครับผม แต่ถ้าเราไปทำการเปลี่ยนทองนะครับผมทางร้านเขาจะตีทองเก่าเราเนี่ย นะครับหักแค่ 3.5% นะครับผมจะสังเกตว่ามันหักน้อยกว่านะครับมันก็เลยทำให้ตัวของค่าเปลี่ยนเนี่ยมันถูกกว่านั่นเองนะครับผมทีนี้ถ้าเราไปเปลี่ยนในช่วงของทองขึ้นและทองลงเนี่ยมันมีผลไหมนะครับผมก็ต้องตอบเลยนะครับว่ามีผลนะครับคือไปเปลี่ยนในช่วงที่ทองลงเนี่ยมันจะประหยัดกว่าแต่จะไม่ได้ประหยัดกว่ากันเยอะเท่าไหร่นะครับผมตามตารางที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะไปเปลี่ยนช่วงทองลงหรือทองขึ้นเนี่ยมันจะต่างกันแค่ประมาณสัก100บาทแค่นั้นแหละนะครับผมไม่ว่าเราจะโดนหัก 3.5% หรือโดนหัก 5% ก็ตามนะครับ การเปลี่ยนทองเนี่ยจะไม่ได้มีเรื่องของส่วนต่างที่มันต่างกันมากนะครับผมยกเว้นว่าทองมันขึ้นไปเยอะจริงๆนะครับอย่างเช่นไป 60,000 70,000 อะไรอย่างนี้อันนี้เนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อ 2-3 ปีก่อนนะครับผมต้องบอกเลยว่าทอง1บาทเนี่ยค่าเปลี่ยนนะครับทองรูปพรรณนะครับมันจะอยู่แค่ประมาณสัก 1,800 1,900 จนถึงประมาณสัก 2,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับแต่ทุกวันนี้นะครับผมไม่มีอีกแล้วนะครับผมทอง1บาทเนี่ยเปลี่ยนกันอยู่ที่ประมาณสัก 3,000 ขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับตัวทองรูปพรรณจะสังเกตว่ามันขึ้นมาเป็นพันนะครับนั่นเป็นเพราะว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาทองมันขึ้นเยอะมากๆนะครับผมและเมื่อทองขึ้นเยอะมากๆแน่นอนว่าค่าเปลี่ยนมันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับโดยการที่เรามาเปลี่ยนในช่วงที่ทองลงเนี่ยนะครับผมมันก็จะทำให้ตัวของค่าเปลี่ยนเนี่ยมันประหยัดขึ้นนั่นเองนะครับผมอย่างตารางที่ผมขึ้นให้นะครับผมก็จะสังเกตว่าตัวของทองรูปพรรณเนี่ย ตอนที่ทองนะครับมันลง 2,000 หรือว่าขึ้น 2,000 เนี่ยนะครับค่าเปลี่ยนของมันเนี่ยก็จะไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมมากนะครับก็จะต่างกันแค่ประมาณสัก70 บาทแค่นั้นเองนะครับผมแต่ถ้าทองมันขึ้นเยอะกว่านั้นแน่นอนว่าส่วนต่างมันก็จะมากขึ้นนะครับแล้วก็ในกรณีของทองแท่งนะครับก็เช่นเดียวกันว่าราคาทองเนี่ยราคาค่าเปลี่ยนเนี่ยนะครับผมมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราไปเปลี่ยนนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยส่วนต่างเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับไม่ว่าจะไปเปลี่ยนช่วงทองขึ้นหรือทองลงนะครับแต่ว่าถ้าเราไปเปลี่ยนช่วงทองลงเนี่ยมันก็จะประหยัดได้กว่ากันนิดนึงนั่นเองนะครับทีนี้นะครับมันจะมีคำถามของพี่ท่านหนึ่งนะครับก็คือพี่เขาถามเข้ามาว่ามีทองแท่งอยู่2สลึงนะครับอยู่2แท่งและจะนำมารวมเป็น1บาทเนี่ยนะครับผมก็คือรวมกันเป็น1แท่งนะครับในน้ำหนักเท่ากันเนี่ยมันจะคำนวณยังไงนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าโดยปกตินะครับผมที่กรุงเทพเนี่ยเขาจะทำการ เขาเรียกว่าเขาจะไม่หักเลยนะครับถ้าเรานำทองแท่งไปขายคืนแบรนด์เดิมของเขานะครับยกตัวอย่างเช่นแม่ทองสุกซื้อแม่ทองสุกมาเนี่ยนะครับก็นำกลับไปขายที่แม่ทองสุกอย่างนี้เนี่ยเราก็จะไม่โดนหักเลยสักบาทนะครับแต่ว่าที่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับผมต่อให้เราซื้อร้านเดิมและไปขายร้านเดิมนะครับก็มีโอกาสที่เราจะโดนหักนะครับและเขาจะหักเป็นแท่งด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นหักแท่งละ200นะครับ ราคาทองวันนี้นะครับอยู่ที่ 53,000 บาทใช่ไหมครับผมแต่ว่าราคาทองแท่งรับซื้อเนี่ยจะต่ำกว่า100เพราะฉะนั้นเราต้องเอา 52,900 บาทเนี่ยไปหาร2แล้วก็หักออกไปอีก200 บาทนั่นเองนะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 26,250 บาทนะครับแต่เวลาที่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับเวลาที่เราไปขายเนี่ยนะครับเขาจะทำการหักเป็นแท่งนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปขายนะครับทองแท่ง2สลึง2แท่งเนี่ยเราก็จะโดนหักแท่งละ100แท่งละ200อันนี้แล้วแต่เงื่อนไขของทางร้านนะครับผมสมมุติว่าหักแท่งละ200เราก็จะโดนหักทั้งหมด400 บาทนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเราไปซื้อทองคำแท่ง1บาทมาตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับเวลาไปขายเราจะโดนหักแท่งละ200มันก็จะประหยัดกว่ากัน200 บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมการที่เราซื้อทองแท่งยิ่งน้ำหนักเยอะเนี่ยมันก็ยิ่งประหยัดได้ทั้งต้นทุนของการซื้อและต้นทุนของการขายเลยนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของการเอาทองแท่งมารวมกันเป็นแท่งเดียวเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเป็นที่ต่างจังหวัดนะครับจริงๆเนี่ยผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องเอามารวมกันก็ได้นะครับเพราะว่าการที่เราเอามันมารวมกันแล้วเราโดน ค่าเปลี่ยนเข้าไปนะครับผมหรือว่าตัวของการที่เขาหักทองแท่งเราเนี่ยนะครับมันจะทำให้ต้นทุนของเราสูงขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวอย่างเดิมนะครับผม เราไปซื้อทองแท่งวันนี้ใช่ไหมครับราคา 53,000 บาทเนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นค่าบล็อกนะครับผมในตอนไปซื้อเนี่ยเราจะโดนบวกอยู่ที่200 บาทนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนมันอยู่ที่ประมาณ 26,700 นะครับรวมกันแล้วเนี่ยถ้าเราไปซื้อมา2แท่งนะครับผมมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 53,400 อันนี้เป็นต้นทุนของเราที่เราไปซื้อทองแท่ง2สลึง2แท่งนะครับ และถ้าเราไปขายที่ต่างจังหวัดนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเราอยากที่จะรวมทองเป็นทองแท่งนะครับเป็นก้อนเดียวนะครับและเราก็ไปเปลี่ยนในช่วงที่ทองลงด้วยเนี่ยนะครับเพื่อที่จะประหยัดค่าเปลี่ยนใช่ไหมครับให้มันกลายเป็นทองแท่ง1บาทเนี่ย ปรากฏว่าค่าเปลี่ยนเนี่ยนะครับผมก็คือเขาจะหักทองแท่งเรานะครับ บาทละ200นะครับผมมันก็อยู่แค่ 25,300 แค่นั้นนะครับต่อแท่งนะครับผมเพราะฉะนั้นที่เราจะขายได้จริงๆก็คือ 50,600 นะครับแต่ทองแท่งใหม่ของเราเนี่ยนะครับที่เราไปเปลี่ยนเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ราคา 51,200 นะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าเปลี่ยนอยู่ประมาณ600 บาทนะครับ ทีนี้เนี่ยตัว600 บาทเนี่ยมันจะกลายเป็นต้นทุนที่เอามาเพิ่มเข้ามาให้กับตัวทองแท่งของเราก็คือ เป็นจากปกติเนี่ยทองแท่งของเราเนี่ยนะครับ2สลึง2แท่งเนี่ยต้นทุนมันอยู่ที่ 53,400 มันก็จะกลายเป็นต้นทุน 54,000 ทันทีนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับคนที่อยู่ต่างจังหวัดผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่าถ้าเรามีทองแท่งอยู่แล้วนะครับอย่างเช่น1กรัม1สลึง2สลึงครึ่งสลึงอะไรก็ตามนะครับผมที่มันน้ำหนักน้อยๆเนี่ยและมีหลายๆหลายๆแท่งอย่างนี้นะครับอย่าเอามารวมกันเป็นแท่งเดียวนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเอามารวมกันเป็นแท่งเดียวเนี่ยเราจะเสียค่าเปลี่ยนนะครับและน้ำหนักทองของเรามันเท่าเดิมนะครับผมแน่นอนมันทำให้เราเก็บทองได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันกลายเป็นแท่งเดียวนะครับเพียงแต่ว่าผลตอบแทนของเราจะได้น้อยลงนะครับเพราะว่าต้นทุนมันสูงขึ้นจากค่าเปลี่ยนนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าเรามีหลายๆแท่งนะครับเป็นแท่งเล็กๆอะไรพวกนี้เนี่ยเวลาทองมันขึ้นและเราอยากจะขายแล้วให้เราขายไปเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเอามารวมกันเป็นแท่งเดียวนะครับผมส่วนเวลาที่เราไปเปลี่ยนที่กรุงเทพเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าฝั่งซื้อคืนเนี่ยนะครับผมตัวทองแท่งเนี่ยเขาจะไม่หักเราอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะโดนก็คือเรื่องของค่าบล็อกใหม่อยู่ดีนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะทำให้ต้นทุนของเรามันสูงขึ้นอยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับการเปลี่ยนทองแท่งเป็นทองแท่งเนี่ยผมเลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับถ้าไม่ใช่การเปลี่ยนเพิ่มน้ำหนักนะครับผมแต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนแล้วน้ำหนักเท่าเดิมเช่นเอาครึ่งสลึงมารวมเป็นแท่งเดียวนะครับผมเอา2สลึงมารวมเป็นแท่งเดียวอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องทำนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้ผลตอบแทนของเรามันลดลงนะครับผมแนะนำว่าไปขายเลยตอนทองขึ้นทั้ง2สลึงแบบเป็น2แท่งขายไปแบบนั้นเลยเนี่ยดีกว่านะครับเพราะว่าตัวทองคำแท่งเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการบุบการขาดอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นแท่งมันค่อนข้างแข็งแรงนะครับจะไม่เหมือนกับตัวทองรูปพรรณนะครับอย่างเช่นพวกแหวนอย่างนี้เนี่ยเวลาที่มันบุบแล้วมันก็ไม่น่าใส่ ก็ต้องเอามาเปลี่ยนนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นทองแท่งหรือทองรูปพรรณเนี่ยบอกเลยนะครับว่าการเปลี่ยนทองน้ำหนักเท่าเดิมคือการเปลี่ยนลายหรือเอามารวมกันเป็นน้ำหนักเท่าเดิมเนี่ยนะครับเป็นการเสียเงินทิ้งเฉยๆนะครับทำให้ต้นทุนทองของเรามันสูงขึ้นเฉยๆถ้าไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับผมโดยเฉพาะตัวทองรูปพรรณเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่ามันเป็นพวกสร้อยนะครับผมสร้อยคอสร้อยข้อมือเนี่ยบางทีถ้ามันขาดแค่จุด2จุดเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะเชื่อมกลับมาได้นะครับเราอาจจะหาร้านที่เขารับซ่อมทองนะครับร้านทองเดี๋ยวนี้ก็มีร้านรับซ่อมทองด้วยนะครับสามารถที่จะเชื่อมกลับมาได้นะครับทำให้เราสามารถประหยัดค่าเปลี่ยนไปได้ด้วยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนทองใหม่เสมอไปนะครับผมส่วนทองที่มัน ดำหรือว่าทองที่มันสภาพมันเขาเรียกว่าสีมันหม่นลงหรือว่าสีมันค้ำลงเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปล้างหรือว่านำไปทำสีใหม่ได้นะครับโดยที่ค่าใช้จ่ายของมันเนี่ยจะอยู่แค่ประมาณสักหลักร้อยแค่นั้นเองนะครับไม่ได้แพงเลยนะครับหรือว่าทุกวันนี้นะครับมันก็จะมีพวกเครื่องล้างทองน้ำยาทำความสะอาดตัวของทองรูปพรรณเนี่ยอยู่แล้วนะครับผมเราสามารถที่จะซื้อพวกนั้นซึ่งราคาหลักร้อยเนี่ยมาทำความสะอาดแทนได้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าเปลี่ยนทองไปได้หลายพันบาทเลยนะครับและอันนี้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนทองนะครับผมใครนะครับที่อยากจะดูการเปลี่ยนทองแบบเจาะลึกรายละเอียดจริงๆเนี่ยจริงๆผมทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนลดน้ำหนักเปลี่ยนเพิ่มน้ำหนักนะครับเปลี่ยนทองน้ำหนักเท่าเดิมว่ามันคำนวณยังไงในแต่ละน้ำหนักด้วยนะครับผมก็ทำคลิปเอาไว้แล้วที่ด้านบนตรงนี้เดี๋ยวผมแปะเอาไว้ให้นะครับส่วนคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดในกรณีที่เปลี่ยนทองในช่วงทองขึ้นทองลงว่ามันต่างกันยังไงเฉยๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยทองเนี่ยนะครับผมค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อด้วยนะครับมันก็เลยเหมาะที่จะมาทำคลิปว่าการเปลี่ยนทองในช่วงทองขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะแพงกว่าการที่ไปเปลี่ยนในช่วงที่ทองลงนั่นเองนะครับแต่ถามว่ามันต่างกันมากไหมมันไม่ได้ต่างกันมากนะครับยกเว้นว่าทองเนี่ยมันจะไป 60,000 เลยนะครับภายในปีเดียวอะไรอย่างนี้เนี่ยมันต่างกันแน่นอนนะครับ ก็สำหรับใครนะครับผมที่มีคำถามนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทองแท่งหรือทองรูปพรรณนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามมาไว้ด้านล่างได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ